กราบสวัสดีทุกท่านพบกับผมพาโบจิโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่ม วี ไอ พี ที่มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ที่จะมีแจกแค่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็งจะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านทีมแมนยูไนเต็ดพบน็อตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงของวันนี้นะครับ ก็วันนี้นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเจ้าบ้านนะ ก็สถิติ ห้า นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะ สอง แพ้ สอง และเสมออีกหนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์นะน่าเสียดายจริงๆฮะแต่ถ้าเขาได้เล่นที่บ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าโหดเหมือนเดิมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเล่นในบ้านตัวเองยังไม่แพ้ใครมาสิบนัดเลยนะทุกคน สิบยี่สิบ นัดเลยก็ว่าได้นะ โหดเกินนะฮะสำหรับในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง สองศูนย์ นะทุกคน เล่นในบ้านตัวเองก็ต้องบอกว่าโหดสมคำล่ำลือนะฮะแล้วก็จะเป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะสกอร์สูงไป สาม นัด ต่ำไป สอง นัดนะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ดีเลย ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ เสมออีกหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่งนะแต่วันนี้เขาต้องเป็นทีมเยือนนะฮะก็ทำได้ดีพอสมควรชนะ สอง แพ้ สอง และเสมออีกหนึ่งครับแล้วก็เป็นสกอร์ต่ำซะส่วนใหญ่นะสกอร์ต่ำอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หนึ่ง นะสกอร์สูงก็อยู่ที่ สองหนึ่ง สองหนึ่ง อืมอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะวันนี้แต่ผมก็ชอบทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดนะฮะวันนี้ผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับก็เปิดบ้านไปนี่ก็ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดน่าเสียดายนะก็พลาดแพ้สเปอร์ไปเนาะ สองศูนย์ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะวันนี้ผมเปิดมาให้แมนยูต่อหนึ่งลูกครึ่งถึงสองลูกเลยนะนี่คิดว่าแมนยูนะครับจะยิงมาด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับแมนยูไนเต็ดชนะ สามศูนย์ แน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิกโกบอลนะครับวันนี้จิกโกบอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ